สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีวันนี้เช้าวันศุกร์ที่15ธันวาคมครับ เรายังอยู่กันที่ ภูทอกบ้านลาด จังหวัดนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ เมื่อคืนอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก16องศานะครับแล้วก็เมื่อคืนเราดูฝนดาวตกกันที่ ภูทอกนะครับก็เห็นครับเราก่อนที่เข้าไปนอนประมาณสัก4 ทุ่มเนี่ยก็เห็นอยู่ประมาณสัก10กว่าดวงเพราะจริงๆเนี่ยมันน่าจะมาเยอะกันจริงๆก็น่าจะช่วง หลังๆเที่ยงคืนไปแต่ก็ไม่ไหวครับ คนผู้สูงอายุอย่างเราก็เลยเข้าไปนอนก่อนไม่เป็นไรแต่ถึงสุดท้ายเราก็ได้เห็น ฝนดาวตกกันเช้านี้เรามากาแฟกันดีกว่าครับเดี๋ยวเช้านี้ผมจะใช้กาแฟของเดอะมงนะครับเป็นกาแฟของเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเริ่มต้นด้วยการ จุดเตาแก๊ส APG เราก่อนเลย นะครับ โอเค เราต้ม น้ำใบเอิ๊กอาร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา จะได้ใช้มาบดกาแฟกันโอเคครับ เดี๋ยวไปบดกาแฟกันสักครู่ครับ โอเค ขั้นแรกก็ต้อง ใบเอิ๊กอาร์ก่อนนะครับใส่ใบเอิ๊กอาร์ไป1ช้อนชาครับ แล้วก็แน่นอนเดอะมุ้งนะครับ บดกาแฟกันครับ บรรยากาศชงกาแฟเราครับ บดกาแฟเสร็จแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ ยังหมอกยังล้อมอยู่เลยถ่ายการในตำนานหน่อยนี่การในตำนานเขา โอเค บ้านลาดครับภูทอก อุ้ยผมเห็นอะไรแวบๆแหมสวยงามโอเคครับ แคมปิ้งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดริปกาแฟแล้วโอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ปิดแก๊ส ดูกาแฟกันครับสัก30วิ อากาศดีครับ โอเค
บอกมันเลาะข้างบนแล้วก็มีทางขึ้นทางลงด้วยนะ
น้ำสุดท้ายกันนะครับ
ผมก็เพิ่งเลาะมาเมื่อตุลา
กลัวแบบว่าไปขึ้นแล้วแบบอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วย
ทางบนน่าจะอยู่คนเดียวทางนี้คนนั่นอยู่ทางนี้คนรถเยอะอยู่
เมื่อวานนี้ก็ไหล
โอเคครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันหัวกลมชงกาแฟครับชงกาแฟนอกสถานที่ณ
ใช่รอบนี้เอาทุกอย่าง ทั้งกระเป๋าที่เต็ม
ภูทอก บ้านลาด
ได้อยู่ได้
นาแห้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับว่าหัวกลมจะชงกาแฟที่ไหน
ไม่ได้ก็จอดโทร หาคนช่วย
เจ๊กนะครับสวัสดีคร
แบบนี้กระบงกระบะเงี้ยัเอาของถอด
บ
เอาเมื่อวานได้แจ้งเห็นแอดมินแจ้งอยู่ครับเมื่อวานเนี่ย
อ๋อพอดี
นั้นพาแม่มาหลงไปงานแต่งไงรู้มากเลยไงไม่เปิดแมปไงเขาบอกอะไรนะธนาคาร เราก็เคยผ่านอยู่ไงแต่มันอยู่ธนาคารอีกอันหนึ่งฝั่งหนึ่งธกส.พามาเลยพาหลงได้ซื้อผักเลย โอ้ถูกด้วย
นี่ได้เวลาชิมกาแฟครับกาแฟของ เดอะมงเวียงแหง
ยังไม่รู้แต่ผมไม่ค่อยได้ plan ผมไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่รอบนี้มาน้อยอยู่น่าจะ
สดชื่น
ออกวันเดียวพี่
ชงกาแฟดริปกาแฟกินกาแฟนอกสถานที่
น่าจะได้ น่าจะ
กาแฟอร่อยขึ้น 50% ครับไม่มีเปรี้ยวเลย
ถ้าเดือนที่แล้วออกมา24 วัน แต่เดือนที่แล้วถ้าเดือนที่แล้ว
สุดยอดครับ